นี่อยู่ตลาด อะไรนะ ตลาดยามเย็นเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ ค่ะผักนะคะ นี่ค่ะ ผักสิบบาทสิบบาท กำละสิบบาทหมดเลยเหรอคะ มีสิบก็มีเนาะนี่ โครงการคนละครึ่งล่มหมดสิทธิ์ใช้ ผักสลัดนี้เท่าไหร่คะ อ่ะเอาอันนี้ อันนี้พันอะไรคะ พันอะไร ไม่รู้ชื่อพันเนาะอ่ะ สิบบาทนะคะอ่ะ เราชอบกินผักค่ะ แล้วดอกหอมขายยังไง
ดอกหอมสิบบาทจ้ะ
อ่ะดอกหอมอ่ะสองอันเป็นสามสิบเนาะ อ่ะ สามสิบนะคะ อ่ะสี่สิบทอนดบาท ทอนดบาทมา อ่ะนี่ค่ะ อ่า ช่วยกันไป พริกยังเป็นทองคำอยู่ไหม
ค่ะ
พริกยังเป็นทองคำอยู่ไหม <laughs> อันละสิบบาทได้ไหมเอ้ยเม็ดละบาทเลยใช่ไหม
อันนี้อันนี้สิบบาทผสม
อืม นี่แหละค่ะเป็นราคาทองคำนะคะ อาถั่วงอกสิบห้าบาท อ่ะใส่ถุงมาเลยลูก
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะมาใส่ถุงนี่ใส่ถุงนี้มาเลย
อ๋อจ้า
อ่ะจับหน่อยจับหน่อยแล้วจะเอาตังค์ให้ อ่ะจับก่อนเดี๋ยว
จ้า
ออกจากบ้านต้องเป็นคลิปนะคะจะได้ตังค์ใช้ หาตังค์ก่อน เดี๋ยวนะ กระเป๋าเท่ไหมกระเป๋าเท่ไหม อ่ะ เอาจับเอาเลย
จ้า
โอเค
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ กะหล่ำกะหล่ำดอกขายกิโลละ
ขายกิโลละห้าสิบค่ะเป็นกระหล่ำบ้านค่ะ
กิโลละห้าสิบ
ไม่ใส่สารเคมีค่ะ
เออมันสวยจริงแหละเนาะ
ค่ะ
ดูอ่ะสวยจริงแหละ อันนี้อะไรนะเห็ดอะไรนะ
เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานค่ะ ตัวนี้จะนิ่มค่ะ
ภูทานเลย อู้มาไกลแท้พันนี้น่ะ มาไกลมาก อ่ะ นี่หนูจะใช้โครงการคนละครึ่งเว็บเป๋าตังล่มเลยอ่ะ เนาะทำไมจำหนูได้มาซื้อครั้งเดียวจำหนูได้เลยเหรอ
อ่า
<laughs> เมื่อเช้าไปขายตลาดเขียว
เดิน จ้ะ
อ๋อเห็นหนูเดินใส่ผ้าถุง
สวย
สวยไปหมดเลย
พอดีว่ามาถึงตรงนั้นแล้วเลี้ยว
<laughs> นี่ว่าง บอก
เดินหันหาปลา
เอาเอาเอาอันนี้แล้วใส่ต้นหอมหนึ่งหนึ่งอ่ะ อ่ะใส่ถุงให้หน่อยอ่ะ สิบบาทอ่ะ นี่ค่ะ ใส่มาเลยค่ะ อุปกรณ์อ่ะมาเลยค่ะมา
ขอบคุณค่ะ
มา โอเคช่วยกันทำมาหากิน ไปนี่นะคะ ผักยามเย็นนะคะแม่ค้าก็ขายอยากขาย อันนี้เท่าไหร่
อะไรคะสิบบาทจ้า
นี่ เอาเอาชี้ขึ้นมาสิเอาเอาขึ้นมา
กวางตุ้งฮ่องเต้
นี่เนี่ยนี่มาแล้ว
เยอะเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
กวางตุ้งฮ่องเต้จ้า
กวางตุ้งฮ่องเต้หงายมาหน่อยนี่บางคนไม่เคยกินนะคะกวางตุ้งฮ่อง
อืม กรอบอร่อย
กรอบอร่อยนะอ่า นี่ค่ะผักยามเย็นค่ะแล้วแต่คนสะดวกนะ ใครไม่แคร์แต่ฉันแคร์คือดอกแคร์นะคะ อันนี้ถั่วอะไรคะถั่วลัน โอ้ยถั่วอะไรถั่วพูนี่คนชอบถั่วพูกับ
ค่ะ
ดอกแคร์ดอกแคร์ดอกแคร์สิบบาทเหรอคะ
ค่ะ
ผักบุ้ง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคุณยายขายร้านอะไรตรงไหนบ้าง
ตรงนี้เลยค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมเอาช่วยคุณยายซื้อหนึ่งสิบบาท
จ้า จ้า
เอานี่มาถุงหนึ่งเอามา
ผักกาดนะคะ
เอามา
ของบ้านจ้ะ
อ่าใส่มาถุงหนึ่งเดี๋ยวหาหาตังก่อนนะ
จ้า จ้า
ล้วงเงินก่อนล้วงหายก่อน โอ้มีแต่กระดาษเอาได้ตังอยู่อ่า ทอนมาโอ้เอาอันนี้ด้วยเอานี้ด้วยเลยนี่นี่นี่เอาสลัดนี่นี่นี่
อ๋อสลัด
นี่เอานี่มาเลยอ่ะใส่มาใส่
จ้าเดี๋ยวอยากใจ
ใส่ถุงมาใหม่อ่ะอันนี้มา
จ้า
ช่วงนี้อนามัยนะกินผักนะ มา โอเค อ่ะ มา โอ้เริ่มเริ่มไม่ไหวอยากถือแล้วคุณยายฝากไว้ก่อนได้ไหม
จ้าจ้าจ้า
วางไว้นั่นแหละเด้อ
ได้ได้
โอเคเอาไว้เลย
แกะตรงนี้ก่อน
อ่าวางไว้นั่นแหละ
ไม่ยาก
โอเคฝากไว้ก่อนเนาะ
จ้า
อ่าไว้นั้นนะ โอเคขี้เกียจถือแล้วว่ามันหนักมากเลยเดี๋ยวเรามาดูค่ะพริกยังเป็นราคาทองคำอยู่นะคะ <laughs> อันนี้คือสิบหรือยี่สิบคะ
สิบบาทจ้ะ
โอ้สิบบาท สองเม็ดบาท
โลละแปดสิบทุกวัน
โลละแปดสิบเด้อค่ะเด้อนะ
แต่ก่อนโลละสองร้อย
อ๋อแต่ก่อนโลละสองร้อยตอนนี้โลละแปดสิบแล้วเนาะ
จ้า
โอเคอ่ะเรามาสำรวจตลาดเย็นค่ะเราช่วยกันซื้อของแม่ค้านะ อันนี้บรอกโคลี่เนาะ
จ้า
นี่บรอกโคลี่บรอกโคลี่
จ้า
บรอกโคลี่เป็นกิโลเหรอคะ
ขายเป็นโลจ้ะ
เป็นโลเนาะโอเคโลละสี่สิบเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ผักบ้านนอก
อันไหนคือผักบ้านนอกคะพี่
ของมันนอก
ผักอะไรคะ
ธรรมชาติ
ผักอะไร
จิ้มนี่เขาจิ้มลาบ
ไม่คือชื่อผักอะไร
เม็กผักเม็กจ้ะ
ฮะ
ผักเม็ก
ผักเม็กอ๋อ
จ้ะ ครับ
เหมือนผักติ้วเนาะ
ไม่ติ้วคนละอย่างอันนี้เม็ก
อ๋อโอเค
อันนี้ก็บัวบก
บัวบกบัวบกช้ำในนะใครช้ำในชอกช้ำ อันนี้อะไรอ่ะ
แหนงจ้ะแขนงกะหล่ำ
ขแขนง ขแขนงกระหล่ำเนาะอ๋อ
นี่แหนงกะหล่ำเนี่ย
อ๋อขแขนงของอันนี้
จ้า
ขแขนงของกระหล่ำ ก็มาเป็นอันนี้
จ้า
เออน่ากินขายเป็นถุงเหรอคะ
จ้าถุงละยี่สิบบาท
เหรอโอ้เดี๋ยว เอาผักไปเยอะแล้วเว้ย ดอกหอมดอกหอมนี่กำเท่าไหร่อ่ะ
บาท
โอ้ดอกหอมร้านนี้ใหญ่มากเอาช่วยซื้อกำหนึ่งอ่ะ
ให้ยี่สิบให้สามไม้
เอามาโอ้หนูซื้อไปแล้วสองมันนั่นแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาอันอื่นอันอื่นอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้วงไหก่อน
มีตุ้งบ้าน
ล้วงไหทองคำก่อน
ตุ้งบ้านแท้
มีอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวนะอันนี้อะไรคะเหลืองๆเนี่ย
ไม่ใช่ขาว
อ๋อ อันเนี้ย
ขนง
ไอ้ดูแขนงมันเป็นยังไงวะแขนงอ่ะ อ๋อแขนงของกะหล่ำเข้าใจแล้ว โอเค อ๋อ เอานี่ก็ได้ค่ะไม่ต้องทอน
เอาเต้เนาะ
นี่เอาห้องเต้หนูจะได้เป็นหนูเป็นราชินีอยู่
ใช่
อ่ะ โอเคค่ะ มาพอแล้วค่ะผักเต็มผักเต็มบ้านแล้วนะ
ไม่เอา
โอเคค่ะ
นี่แถมตุ้งนี้ให้ไปทานเด้อ
โอ้มีการแถมอีกนะ
ตุ้งบ้าน จ้า แถมเพราะมันขายไม่ไปเลย
ขอบคุณนะคะ
ขายไม่ออกก็แบ่งกันไปกินนอก
อ่าแบ่งกันไปกินนะคะอ่านี่แม่ค้าใจดีแถมให้อีกค่ะอู้ดูดิ อ่าเดี๋ยวเราไปลงช่อง YouTube ให้คนมาซื้อเยอะๆนี่
ขอบคุณนะคะ ช่วงนี้
นี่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 
สิบบาทเยอะแยะเลย
นี่ แม่ค้ารออยู่ แม่ค้ารออยู่เยอะแยะอย่าชอบตอนเช้ามาชอบตอนเย็นก็ได้เนาะ ตอนเย็นแม่ค้าก็รออยู่ นี่ค่ะแม่ค้ารออยู่ ซื้อผักเยอะแล้ว กินผักเป็นอาหารเย็นนั่นแหละ นี่ค่ะ นี่ มีกินของสูงไหมเนี่ย กินของสูงค่ะ แม่ค้าหิวข้าวแล้วบอก อันนี้หน่อไม้ฝรั่งตัวนี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะผักสารพัดจะผักเยอะแยะค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาวดอกหอมถูกค่ะ
จ้าดอกหอม
ดอกหอมถูก
ว่ามา
แต่ยังมีห้าบาทเนอะเนี่ยยังมีนะห้าบาท
โอ้ย พับเงินเลยสามพันกว่าบาท
ดอกหอมถูกค่ะ ใครจะกินแกงขี้เหล็กคุณยายมีขายนะเนี่ย
จ้าจืดแล้วแกงได้เลยลูก
เอ่อกำเท่าไหร่คะ
ปั้นเมื่อกี้แหละลืม
ปั้นเท่าไหร่คะคุณยาย
สิบบาทจ้าลูกเยอะแยะ
บาท นี่ค่ะมาซื้อนะคะคุณยายขายทุกเย็นค่ะ ถั่วบ้านใช่ไหมคะถั่วบ้านเนาะ
ผักขมกระถั่ว
นี่ นี่ผักขมเบ้อเร่อเลย อ่านี่ค่ะอันซอมใครชอบกินอันซอม อันซอมนะคะอันซอม นี่ค่ะใครกินใครเป็นคนกินของสูงบ้างคะเนี่ย <laughs> กินของสูงไหมคะ กินของสูงไหม มะมะยมนะมะยม มะยมมะยมหวานไหมไม่หวานเปรี้ยวสิคะ นี่ค่ะตลาดยามเย็นค่ะ บริเวณด้านนอกค่ะ มีหน้ามะม่วงด้วยอ่ะ มีมะม่วงขายด้วยอ่ะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูชุดของกี่เพ้า ใกล้กับเทศกาลตรุษจีน มีกี่เพ้าขายด้วย มีกี่เพ้ามาดูกี่เพ้าดีกว่า นี่กี่เพ้าเนี่ย นี่ค่ะกี่เพ้า นี่ค่ะ อ่า ขนมหวานกลับบ้านแล้วบอก
กลับแล้วค่ะเงียบมากเลย
อ๋อวันนี้เงียบมากเลยใช่ไหม นะคะขนมหวานที่นี่สิบบาทค่ะ ขนมหวานที่สิบพี่น้องขนมไทย ขายทั้งข้างนอกทั้งข้างใน
ที่เลย
<laughs> ขายทุกที่ที่มีทางค่ะ นะคะ ตอนเช้าก็อยู่ข้างในตลาดสดนะคะ นี่สิบบาทนะคะ อันนี้เงียบมากเลยวันเสาร์คนไปเดินตลาดคลองถมหรือเปล่าคะเนี่ย อ่ะนี่มีปลาทูค่ะปลาทูปลาทูที่ย่างเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะวิถีบ้านๆของตลาดสดเมืองสุรินทร์สำหรับคนที่มีเวลาน้อยมาช็อปตอนเย็นนะคะ ไม่ได้ช็อปตอนเช้าก็ช็อปตอนเย็นค่ะ จะเป็นกากหมูกินกับส้มตำแซ่บอีหลีค่ะงานหน้าเฮอกากหมูค่ะนี่ค่ะ กากหมูนะคะ อันนี้คือกากหมูทับนะคะ กากหมูทับ นี่เลยค่ะ กากหมูทับ นะคะแล้วเดี๋ยวนี่ค่ะ มีโครงการคนเรื่องแต่วันนี้โครงการเป๋าตังล่มค่ะ เข้าไม่ได้เลยอ่ะ โครงการเป๋าตังล่มค่ะ นี่ล่มค่ะ นี่ค่ะ นี่เลย อันนี้คือ อันนี้คืออะไรคะคุณยาย
เออ อันนี้คะมารุมนะคะ มารุมค่ะสวยไหมคะ
อ๋อมะรุม สวยค่ะ
ค่ะ
คุณยายสวยไหม
สวยค่ะ
<laughs>
ซื้อบะจ่างหน่อยสิคะสองอัน
อ่า ขายยังไงคะคุณยายขายยังไงเนี่ยมะรุม
มัดสิบบาท อันละสิบบาท
บอ
เอาไหมคะ
เป็นสมุนไพรนะคะ
แกงส้มไป
แกงส้มชะอมด้วย นี่ค่ะคุณยายที่บอกว่ามัดจ่างสไตล์คุณยายค่ะคุณยายมัดสามเหลี่ยมไม่เป็น <laughs> น่ารักมากๆ
ค่ะอร่อยค่ะ ไม่เป็น เป็นแต่แบบนี้
ให้แต่มีใจ
ซื้อไหมคะซื้อหน่อยไหม
สู้หน่อย <laughs> แต่ตอนนี้น้ำหนักเพิ่มค่ะ ต้อง ลดน้ำหนักก่อนนะคะ คุณยายมาซื้อผักไปกินค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศของคนที่สุขภาพดีต้องกินมะเขือนะคะ มะเขือ ราชินีเนาะทานสดเลยค่ะยี่สิบบาทนะคะ ปลูกที่สุรินทร์หรือเปล่าคะเนี่ย นี่เลย นี่ค่ะอ่ะไป ขอเชิญทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงหน้าบริเวณอ่าเขาเรียกว่าหอนาฬิกานะคะเนี่ยหอนาฬิกามาช็อปกันได้ค่ะ ถึงประมาณสักสองทุ่มนะคะ ตอนนี้สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีค่ะ ต้องมาให้กำลังใจแม่ค้าตลาดเย็นด้วยนะคะ เพราะว่าแม่ค้ามาไกลเลยค่ะ แม่ค้ามาไกล นะคะนี่ค่ะ ปิดท้ายด้วยอันซอมค่ะ ใครอยากกินอันซอมนะคะ อ่าขอบคุณที่ตามรับชมนะคะ วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทวิถีบ้านๆของคนสุรินทร์ในเมืองสุรินทร์นะคะ ยามเย็นค่ะ ถึงสองทุ่มนะคะ ขอบคุณที่ตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ